ผมบอกผมจะมากรุงเทพพ่อแม่บอกโนไม่มีตังค์ส่งเองอยู่ที่เนี่ยจบม.6
ครับ ครับ
พอแล้วเดี๋ยวเองไปสมัครงานที่ธนาคารในหาดใหญ่ไปเป็นบอย messenger ส่งเอกสารแล้วค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเป็นเสมียนสุดยอดแล้วครับความฝันสุดยอดของพ่อแม่แล้วเองได้เงินเดือนประจำเดี๋ยวหาผู้หญิงเองแต่งงานด้วยมีลูกมีหลานพอแล้วเองไม่ต้องไปคิดว่ากรุงเทพมันสุด
เออ เออ
สุด ที่จะไขว่คว้าถึงเพราะไม่มีตังค์ที่จะส่งผมก็ร้องไห้ผมบอกว่าผมจะไปเองผมขอไปดูถ้าไม่ได้ผมก็จะกลับมาอย่างที่พ่อต้องการมาถึงผมก็หาช่องทางของเราไปสอบโน่นสอบนี่ทำ
อืมอืม ครับ ครับมันเหมือนเราตัดสินใจจะเลือกเส้นทางไหนเราก็ต้องออกไปพิสูจน์ตัวเองนะ
ครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเราตัดสินใจเลือกเสร็จแล้วยังต้องกลับไปพึ่งพากับทางบ้านเงี้ย
ไม่เลยครับในใจผมคืออะไรรู้ไหม
ครับ อืม
ผมเป็นพ่อแม่ผมดิ้นรนแล้วก็เหนื่อยผมคิดในใจว่าผมต้องรีบหางานทำเร็วที่สุดเพื่อจะส่งเงินกลับไป
ครับ โอ้โฮ
เงินเดือนก้อนแรกที่ผมดีใจที่สุด
อืม <chuckles>
ผมส่งให้แม่ทุกบาททุกสตางค์
อืมกี่บาทครับตอนนั้น
1,400 บาท
โอ้โฮอืม
นี่พูดเรื่อง
อืม
รู้สึกเลย
มันเป็นความทรงจำเนาะอืม
เขาบอกผมว่าเขาก็ภูมิใจมันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าโอเค
ครับ
ทุกอย่างนี่เราตอบแทนพ่อแม่ได้บ้างเขามีความภูมิใจได้บ้าง พอละแล้วก็ไม่เคยรู้สึกเครียดไม่เคยรู้สึกถูกบังคับอะไรเลยนะ
ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ